ก็สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับ หากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูก็ติดต่อได้ที่ LINE ID 6699 by นะครับหรือ 0983069212 นะครับหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ก็มาเจอกันสัปดาห์แรกหลังสงกรานต์นะครับห่างหาย จากสมาชิกแฟนมวยไปตั้ง 2 สัปดาห์นะครับก็มีธุระนิดหน่อยนะครับเลยไม่ได้ลงคลิปก็มาเจอกันคลิปแรกหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับก็มีมวยเด็ดๆมันๆกันเช่นเคยนะครับก่อนจะเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของมวยไทย7สีที่จะมาดวลกำปั้นกันในวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับสำหรับคู่เอกในรายการของวันนี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์นะครับพบกับโชคพันล้านพอหลักบุญนะครับจะพบกันในพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะครับก็ถือว่าทีมงานคนจัดได้นำเสนอได้เหมาะสมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่เอกในรายการวันนี้นะครับส่วนคู่รองนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่าง ไทยสจเปียกอุทัยนะครับพบกับแสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนัก 132 ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างฉลามขาวต่อหมอศรีนะครับพบกับพันศักดิ์ววรรณทวีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาเจอกันในพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่1นะครับหรือเป็นคู่เปิดหัวในรายการนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างกสิกรนายกเอท่าศาลานะครับพบกับอำนาจเดชสิทธินายกมูลนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาเจอกันในพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์นะครับ ก็มาเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของมวยคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวในรายการนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างกสิกรนายกเอท่าศาลานะครับพบกับอำนาจเดชสิทธินายกมูลนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาเจอกันในพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์นะครับก็มาดูที่ฝ่ายแดงนะครับกสิกรนายกเอท่าศาลานะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับนอกได้ในดีนะครับสำหรับเจ้ากสิกรนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับเชิงการชกจะดูดีนะครับคล่องแคล่วจัดจ้านนะครับการออกอาวุธก็หนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วนะครับมีหมัดมีศอกเสริมนะครับวงในมีปล้ำรัดมาตีขยันออกอาวุธนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของเจ้ากสิกรนายกเอท่าศาลานะครับก็เคยแพ้คะแนน ให้กับเจ้ายอดบัวงามไดมอนด์98นะครับเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2563 นะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2563 นะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับแล้วล่าสุดนี้ก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนนะครับเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2564 นะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชศิษย์นายกโมดนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าอำนาจเดชนะครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่านะครับเข่าในเหนียวแน่นเตะหนักต่อยแรงปล้ำตีดีนะครับขวาคอล็อกรัดมัดตีมีลูกขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับบูดูดันนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าอำนาจเดชศิษย์นายกโมดนะครับ ก็เคยชนะคะแนนเจ้าฟ้าเพชรเลือด8ริ้วนะครับเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าพลอยขาวจอพัทริยานะครับเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะวุฒิเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้ากสิกรนายกเอท่าซาลานะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่การออกอาวุธจะดูดีกว่าจัดจ้านกว่าจะชนะ อำนาจเดชศิษย์นายกโมดนะครับ ก็มาต่อคู่ที่2นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างฉลามขาวต่อหมอศรีนะครับพบกับพันศักดิ์ววรรณทวีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามขาวต่อหมอศรีนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็นมวยเข่าเตะหนักต่อยแรงนะครับล็อกรัดมัดตีวงในมีไล่แขนมีลูกขวางหน้านะครับหลักเหลี่ยมดีมีฮึดตลอด5ยกนะครับปลายสู้ดีนะครับเสียดสีแล้วการออกอาวุธก็จะเป็นรองนะครับ มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าฉลามขาวต่อหมอศรีนะครับก็ เคยชนะคะแนนทรงกรดน้อยสอเดชพันธ์นะครับเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานะครับเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2563 ครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วล่าสุดนี้ก็มาชนะคะแนนเจ้าวรพลเกียรติชัชนันนะครับเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2563 นะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ ก็มาต่อที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพันศักดิ์ววรรณทวีนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงครับมีลูก สาดแข้งแทงเข่านะครับแล้วก็หลักเหลี่ยมดีเชิงดีนะครับเก๋าเกมกล้าแลกกล้าลุยกล้าสวนนะครับหัวใจเกินร้อย มาแจ้งเกิดไว้แล้วนะครับสำหรับเจ้าพันศักดิ์ววรรณทวีนะครับการออกอาวุธก็จะจัดจ้านกว่าเจ้า ฉลามขาวต่อหมอศรีนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของเจ้าพันศักดิ์ววรรณทวีนะครับก็เคยแพ้คะแนนให้กับเจ้าเฉียบขาดปอพงสว่างครับเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2562 นะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนน เจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์นะครับ เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2563 นะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรเล็กเกียรติชัชนันนะครับเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2564 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าพันศักดิ์ววรรณทวีนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่การออกอาวุธจะดูดีกว่าเก๋าเกมกว่ากล้าและกล้าสวนนะครับจะชนะ ฉลามขาวตอหมอสีนะครับ ก็มาต่อคู่ที่3นะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างไทยสจเปียกอุทัยนะครับพบกับแสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก132ปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าไทยสจเปียกอุทัยนะครับ ก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นมวยหมัดหนักเตะหนักต่อยแรงนะครับบูดุดันเก๋าเกมเกมต้นๆนี่ลุ้นน้ำน็อกได้นะครับสำหรับเจ้าไทยนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าไทยสจเปียกอุทัยนะครับก็เคยชนะน็อกยก2ซุปเปอร์โจ๊กเกียรตินาวีนะครับเมื่อวันที่7พฤศจิกายน2563นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเดชฟังขงจอน AMA นะครับเมื่อวันที่13กุมภาพันธ์2564นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ แล้วล่าสุดนี้ก็มาชนะน็อกยก2เจ้าเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับเมื่อวันที่13มีนาคม2564นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัด นครราชสีมานะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒครบเครื่องนะครับมีลูกขวางหน้านะครับปล้ำรัดมัดตีการออกอาวุธก็รุนแรงนะครับเก๋าเกม มีหมัดมีศอกเสริมนะครับ เหลี่ยมดีเชิงดีนะครับไม่กลัวมวย อย่างสไตล์เจ้าไทยนะครับสำหรับเจ้า แสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าแสงมรกตนะครับ ก็เคยแพ้คะแนนให้กับเจ้านรงชัยสิทธิ์จอมยุทธนะครับเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแล้วก็มาชนะน็อกยก 3 เจ้าขุนพลน้อยพยัคฆ์คำพันธ์นะครับเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2563 ครับที่โคราชนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าเข็มพรัญชัยนะครับเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2564 นะครับ ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะวุฒิเสียดสีกันไปแล้วนะครับ ผมก็ยังชอบไปที่เจ้าไทยสจเปียกอุทัยนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่มีลูกบ้าให้เห็นอยู่เป็นประจำนะครับ น่าจะลุ้นน้ำน็อกได้นะครับต้นๆนะครับ จะชนะแสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับ ก็มาต่อคู่ที่4นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์นะครับพบกับโชคพันล้านพอหลักบุญนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาเจอกันในพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับ จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์นะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นมวยหมัดหนักเก๋าเกมเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรง มีแข้งหน้าซ้ายที่ออกได้หนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วนะครับมีลุ้นน้ำนอกได้นะครับ เหลี่ยมมวยเชิงมวยจะดูดีนะครับแล้วก็การออกอาวุธก็จะดูดีกว่านะครับเก๋าเกมนะครับสำหรับเจ้าจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์นะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าจอมโหดนะครับก็ เคยชนะคะแนนเขี้ยวพรัญชัยมานะครับเมื่อวันที่6กันยายน2563นะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้า เพชรสมหมายสสมหมายนะครับเมื่อวันที่10ธันวาคม2563นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ แล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะน็อกยก2เจ้าเทียดพาวเวอร์เฮาส์นะครับเมื่อวันที่6มีนาคม2564นะครับที่ถนนพระอาทิตย์นะครับ ส่วนเจ้าโชคพันล้านพอหลักบุญนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับมีลูกขวางหน้านะครับ มีหมัดมีศอกเสริมนะครับบูดุดันขยันออกอาวุธนะครับฟอร์มกำลังสดเหมือนกันนะครับปลายๆก็มีฮึดนะครับ ปะทะกันแล้วทีต่อทีนะครับจังหวะและเหลี่ยมเชิงดูจะเป็นรองกว่าเจ้า จอมโหดสมพรนิวัฒน์นะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้า โชคพลันพอหลักบุญนะครับก็เคยชนะคะแนนเจ้าเพชรสมหมายสสมหมายนะครับเมื่อวันที่17พฤศจิกายน2563นะครับที่โคราชนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าอิทธิพลสิงห์มาวินนะครับเมื่อวันที่18ธันวาคม2563นะครับที่จังหวัดสงขลานะครับ แล้วล่าสุดนี้ก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรสมหมายสสมหมายอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวันที่17มีนาคม2564นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะวุฒิเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าจอมโหดเสริมพรนิวัฒน์นะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่การอาวุธจะดูดีกว่า และเหลี่ยมมวยเชิงมวยจะดูดีกว่านะครับจะชนะโชคพลานพอหลักบุญนะครับ ก็มาสรุปคู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2564 กันอีกรอบหนึ่งนะครับคู่ที่1นะครับกสิกรนายกเอท่าศาลาจะชนะอำนาจเดชสิทธินายกมูดนะครับ คู่ที่2นะครับฉลามขาวต่อหมอศรีนะครับจะแพ้พันศักดิ์ววรรณทวีนะครับ คู่ที่3นะครับไทยสจเปียกอุทัยนะครับจะชนะแสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับ คู่ที่4จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจอมโหดเสริมพรนิวัฒน์นะครับจะชนะโชคพันล้านพอหลักบุญนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพระลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID 6699 by นะครับแล้วก็ 0983069212 นะครับหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทย7สี ขอบคุณครับ